สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเวทภูติด พูดดอกไม้นั่นเองนะครับ <laughs> ตอนแรกจะอ่านเป็นภูติดอกไม้กูจะหลุดนะฮะก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็คือเป็นการแจก skin ฟรีเนี่ยนะครับถ้าถามว่ามี skin ไหนบ้างนะครับทุกคนก็ได้แก่ skin ตามนี้นะทุกคนนะมีทั้งหมด5 skin นะเทล กาลีล็อกซี่ไอชาและก็เวเรสนั่นเองนะครับแล้วก็สมมติคุณเปิดครบ50 ครั้งเนี่ยคุณจะได้เป็นนะครับเลือกอย่างหนึ่งนะครับระหว่างเอฟเฟกต์ warp ถาวรกับ skin นั่นเองนะครับถ้าถามว่าใครอยากได้อันไหนก็แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่จะจิ้มนะสำหรับผมก็มองว่า skin ดีกว่าเพราะว่าสามารถเอาไปอัปเกรดต่อในกิจกรรมอัปเกรด skin ได้เลยนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะคุ้มแน่นอนทุกคนประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวงแหวนเวทนี้นะถามว่าพี่ครับแล้วเราเนี่ยจะสามารถหาไอ้การ์ดเนี่ยจากไหนได้บ้างนะครับอย่างแรกนะครับจากการกดไปที่ item นะเราสามารถใช้เงินของเรานะซื้อได้นะทั้งหมด10 อันนะครับผมโอเคซื้อเลยแล้วก็เปิดไปเลยนะวงแหวนเวทดูซิว่าเลยนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ ตัดเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนจริงอยู่ละ เราคนจริงอยู่ละ เราคนจริงอยู่ละโคตรเกลือ ไม่ต้องซีเรียสทุกคนมันแจก skin ฟรีแล้วเนาะ การันตีทุก50 ครั้งด้วยนั่นหมายความว่าโอ้โหคุณมีโอกาสได้รับมากกว่า1 skin ในสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคตอนนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกล่อง skin สุดคุ้มวันนี้นะครับในราคาแค่เพียง100คูปองเท่านั้นเปิดแล้วจะสุ่ม1 skin ที่คุณยังไม่มีนะครับก็ดูไปนะครับผมสำหรับผมนะมองว่าได้ skin ไหนก็คุ้มนะครับยกเว้น skin เดียวนะจริงผมว่า skin ของเนี่ย ก็ขาดไม่คุ้ม <laughs> แล้วเราจะรออะไรล่ะครับแล้วเราจะรออะไรชูวิดูบาจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนนี่ทุกคนของแพงจริงอันเนี้ยผมอยากได้มานานละ skin ทาชิไดกอนฮาร์ ไม่อยากจะเชื่อว่าดวงฉันจะดีขนาดนี้โอ้ my god นะวันนี้ทุกคนสำหรับ skin นี้นะครับก็เรียกว่าดวงดีที่สุดในโลกแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะหัดเล่นทาชิแล้วทุกคนเจอกันหน้า stream นะครับผม ตอนนี้เราก็มี skin ทาชิทุก skin เลยนะฮะ skin นี้ไม่นับเป็น skin นะผมเพราะว่ามันกระจอกเกินไปนะเอาแค่ skin นี้พอ นะครับเดี๋ยวเราทุกคนไปทดลองกันดีกว่านะว่า skin นี้ในราคา100คูปองจะสวยจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวลำไยยำยองขนาดไหนนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยประมาณเที่ยงคืน27แล้วเนาะ รู้สึกเอฟเฟกต์ skin จะสวยขนาดไหนเนี่ย <coughs> เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต up level ก่อนนะครับผมนี่ มาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้เป็นตัวที่เคยติด meta ไปรอบหนึ่งเนี่ยสำหรับตัวทาชินะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ mobility สูงแต่ว่าแลกมาการที่เล่นยากมากๆเลยนะผม นี่เดี๋ยวพอเกาะเด้งปุ๊บเนี่ยอันตรายทุกคนตี3ทีแล้วสัตว์แล้วสับไปเนี่ยคิดแตกแน่นอนนะผมปรืดปรืด เกาะเด้งขึ้นมาอีกครับผมนี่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 บรืดเฮ้ยไม่ตายได้วะ เป็นไงทุกคนโกงไหมแล้วยิ่งเอา object เนี่ยยิ่งเร็วนะสำหรับตัวทาชิเองนะเพราะว่า มันเป็นตัวที่สามารถเก็บ stack กับพวกใดพวก object ได้นะอย่างนี้เลยนะครับผมบรึบหนูแล้วดูดิสวยจริงทุกคน ดูดีก็ป่วย พอตีแล้วเกาะจะได้อย่างนี้นะโอ้โหสวยมากแล้วดูเอาแบบบรื้ซื้อนี้ดิไปปะบรื้ซื้อเนี่ยดูดิเกาะเด้งอ่ะโอ้โหโกงจริงทุกคน อารมณ์เหมือนวันเดอร์เลยนะแต่ว่าเป็นวันเดอร์ที่พริ้วมากครับผม พริ้วจริงไงประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนี่ stack 2ปึ๊บปึ๊บนี่หุ้ยแตกขึ้นแล้วแตกขึ้นตีธรรมดารัวธรรมดารัวเลย โอ้โหอย่างนี้ต้องหัดเล่นทาชิแล้วจริงนะครับวันนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้เราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับคลิปที่แล้วยอดวิวอันนี้คือจะดูสูตรโกงนะทุกคน สูตรโกงเกม Nioh 2นะฮะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเหมือน ทางด้านของคลิปเองนะครับผมที่โปรแกรมโกงไม่สามารถใช้เกมเถื่อนได้แล้วนะครับผมก็เลยเศร้าใจนิดหน่อยนะ สวัสดีคุณนิรัตโนนะครับผมขยันทำกิจกรรมนี้มากเพราะปีที่แล้วไม่ทัน skin ซาเนสนะฮะสวัสดีคุณสกายนะครับผมสวัสดีคุณซินเอนิโอนะครับผมสวัสดีคุณคิโร่คุงนะครับผมขอบคุณสำหรับคุณคิโมซีซ่านะครับผมสวัสดีคุณอาจูเรียด้วยนะสวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับ โอเคทุกคนสำหรับใครดูคลิปนี้จบนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า29สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคนที่มา คอมเมนต์ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปมากๆนะครับที่ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วไว้เจอกันคลิป